Okay.
สวัสดีครับผมเจมวันว่างครับพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนไม่ว่างนะฮะวันนี้วันนี้พบกับวันว่างๆของเราอีกแล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
กับ อี พี ที่สี่นะฮะเอ่อ พรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนไม่ว่างนะผมก็อยู่กับไอกับไอเชลสโมรุ่นหนึ่งนะเออ แน่นะวันนี้เราจะมายกแบบยกล้อสไตล์วันวันว่างๆกันนะ ยกล้อสไตล์วันว่างๆนะไอเทลสโมกรายงานตัวหน่อยเทลสโมกรายงานตัวหน่อย เออ
สวัสดีครับพ่อ
เอออยู่ไหนอยู่ไหนวะเฮ้ยอันนี้อันนี้รุ่นไหนวะ
ตกตกน้ำอยู่
รุ่นรุ่นสาม
<laughs> ตกน้ำอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เออเราว่างเราอยู่ไหนเนี่ยเราว่างอืมเราต้องสุดนะเราต้องสุด
เออก็แล้วก็แล้ว
เออขึ้นมาแล้วใช่ขึ้นมาแล้วใช่ เอาคันไหนยกเนี่ยเอ้ยมีมีคันข้างหน้าอยู่คันนึงไม่ใช่เฮ้ยกูก็ตกอ่ะ อือหือกูก็ตายนะวันว่างๆวันว่าง ว่างคือว่างๆนะฮะพรุ่งนี้ไม่ว่างวันนี้ไม่ว่างนะเดี๋ยววันนี้จะจะยกยกล้อเออกูจะยกแบบขึ้นเขาแหละ มาดูกูจะยกแบบขึ้นเขาเลยนะ อืมคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะห้ามลอกเลียนแบบนะเออ เฮ้ยอันธพาลว่ะอันธพาล
รอรอมอไซค์ก่อน
เฮ้ยคันนั้นคันนั้นใช้ไม่ได้เหรอคันนั้นใช้ไม่ได้เหรอ ตามมาตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวพาหาเดี๋ยวพาหา อืม เฮ้ยนี่ฟาดฟาดฟาดแม่งเลยเสื้อ เฮ้ยอีป้ามาว่ะเย็ดเย็ดเอ้ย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  ของใจมันว่างๆเหรอของใจมันว่าง
ได้แล้วแล้วได้แล้วแล้ว
มันว่างเออเอ้ยได้แล้วได้แล้ว ยกล้อใส่มันเราต้องฆ่ามันด้วยการยกล้อไป อือหือยกล้อใส่มันยกล้อใส่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออยกยกล้อใส่แม่งเลย เออ การฆ่ามันต้องเออ แล้ว
ไม่ได้
อืมยกล้อสไตล์ว่าตายไม่ตายแล้วไม่ได้ตายแล้วไม่ได้ ไอ้ตำรวจมาว่าตำรวจมาขึ้นขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเออเดี๋ยวแม่งจอดด้วย เออว่าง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 อ่ะห้ามลอกเลียนแบบนะฮะอืม เออเดี๋ยวไปนี้ได้รู้จักนะตายแล้วไปไหนเออตำรวจกระโหลกทำไม่ได้ตำรวจกระโหลก ว่างเออ ว่างคือว่างๆนะพรุ่งนี้ไม่ว่างมันลืมไม่ว่างนะผมมียกยกล้อว่างๆเต็มระบบเต็มระบบ เต็มระบบนะ เอ้ยเทลเทลสโมกดอดอ เห็นเห็นตรงจุดชมวิวปะ เขาน่าจะรอการ
เราเราเราตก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 
เขาน่าจะรอการถ่ายรูปนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเร็วๆได้ปะได้ปะได้ปะ อ่า ตำรวจเลิกจับกูไล่ค่ะรู้เลยว่ากูเป็นรุ่นใหญ่เข้าใจปะ เออ โอ้โหมึงมึงได้ไหมเนี่ยมึงได้ไหมเขาเขารอชมการการถ่ายรูปของกูเนี่ย เออ มามาตามตามกูมาตามกูมา ตามกูมา กูยกกูยกแบบไม่ตกก็ได้หมดแหละ โอ้กูยกกูยกล้อขึ้นเขาได้หมดอ่ะเอ้ยยกล้อขึ้นเขาได้หมดอ่ะ อืมวันนี้โหดวันนี้โหด มาเออขอรอการการชมวิวอ่ะขอรอการถ่ายรูปชมวิว
จบอีกแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
ไหล
เอ้ย <laughs> มันไม่แรงเหรอวะ โอ้รถรถกูยังขึ้นได้เนี่ยรถกูยังขึ้นได้เนี่ยอืมมันว่างๆแหละ
มันเลยเลยชาวบ้านไง
กูใส่สูตรยกก่อนวันเนี้ยบอกเลย ต้องสุดมันต้องสุด เออมันต้องสุดนะ
Oh, Jesus.
เออรู้รู้จักวันว่างว่างเปล่ารู้จักว่าเปล่ามึงท่องเที่ยวรู้จักเปล่ารู้ดิรู้ดิวันว่างอ่ะรู้ว่าเปล่ารู้จักเปล่า เออรู้จักวันว่างวะครับรู้จักวันว่างเปล่าโอ้รู้จักเปล่าเดี๋ยวยกล้อให้ดู เดี๋ยวยกล้อให้ดูยกล้อให้ดูยกล้อแบบสุดๆอ่ะ อืมเนี่ยยกยกได้เปล่ายกเปล่าของเราท่องเที่ยวดูดิถ่ายกันเต็มอ่ะถ่ายกันเต็มอ่ะ โอ้โหดูไว้พวกสุดมากันนัดมา โอ้โหดูดิดูดิ เป็นไงล่ะเป็นไงเก็บอะไรได้ไม่รู้ว่าเออโอ้โหว่างๆอ่ะ อืมเดี๋ยวรอชมงานถ่ายรูปนะเออว่างๆถึงสโมกต้องสุดนะมึงต้องสุด อืมดูดูรอการถ่ายรูปใช่ปะอือหือติดแบบติด ไปไปเหินเหินไปเออเขารอถ่ายรูปมึงอยู่รอถ่ายรูปมึงอยู่ ได้สักช็อตเลยได้สักช็อตเลยเออเขาไม่รอถ่ายละ อือหือเฮ้ยกูสุบเลยว่ะวันว่างๆไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูพามานี่ว่างเราเขาเขาไม่อยากถ่ายละ ตามมาตามมา ยกยกลงมาเลยยกลงมาเลย เออว่างๆเถอะสมมติมึงจะเป็นรุ่นหนึ่งทำได้แน่นอนกูเชื่อมั่นในตัวมึงเชื่อมั่นในตัวมึง เออว่างๆ ถึงยังถึงยัง เออมึงเห็นมึงเห็นสะพานนะมึงมึงไต่มึงไต่ขึ้นไปฝั่งนู้นได้ดิ อืมว่างๆกูเชื่อว่ามึงทำได้เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เออ
เฮ้ยมึงมึงเกือบได้ว่ะมึง เว้ยมึงรุ่นหนึ่งแบบเต็มระบบเลยเพราะมึงสุดทุกอย่างเลย เออวันว่างๆของเขาคือว่างๆนะ อ้าวมึงล่วงไปไหนเนี่ย
ยังไม่ล่วง
เออมึงขึ้นนี่เต็มระบบเออมึงฆ่ามึงตายนะมึงฆ่ามึงตายนะมึงฆ่ามึงตายนะ เออเต็มระบบ
ฝั่งนี้ขึ้นยากต้องฝั่งนี้ปะ
เออ เออผมรู้เนี่ยคุณนี่เหี้ยรถพุ่งมาว่ะรถพุ่งมาว่ะ เออได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าเออ เออไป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 เต็มระบบเออมาว่างเกโตเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ย
มึงเรื่องสุดอะมึงเรื่องสุดมึงเรื่องสุดว่ะไอ้เหี้ยตายแล้วไปไหนมึงเกือบมึงเกือบผ่านแล้วมึงเกือบผ่านแล้ว
เฮ้ ย
มึงเกือบผ่านแล้วแต่มึงโดนกูมึงเดี๋ยวพี่จัดให้โอ้โหเฮ้ยแต่รถหมดนี้หมดเลยเนี่ยรถหมดจบเลยเนี่ย รถหมดจบเลยเนี่ยเฮีย รถหมดจบเลยเนี่ยวันว่างๆเนี่ยวันว่างๆเนี่ย วันว่างคือวันว่างๆนะมีว่าห้ามลอกเลียนแบบเดี๋ยวกูจะไต่สะพาน รู้จักเปล่ารู้จักเปล่าการไต่สะพานอ่ะ เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะวันว่างๆทำได้ทุกอย่างวันว่างทำได้ทุกอย่างโอ้วันว่างทำได้ทุกอย่างครับวันว่าง โอ้มึงดูดิมึงเอารถขึ้นสะพานแบบพวกกูได้เปล่ามึงดูโอ้โหพรุ่งนี้ไม่ว่างมาลืมไม่ว่างอะไรเดี๋ยวกูยกล้อบนนี้เลยยกล้อไอ้เหี้ยเสียวเสียวโอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงไอ้เหี้ยรถรถรถ เฮ้ยยังยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยยังว่ะยังว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะรถคันนี้ไม่กันน้ำว่ะรถคันนี้ไม่กันน้ำว่ะไอ้เหี้ยตายแล้วไปไหนวะ
เรียบร้อยเอ้ยยังยัง
เฮ้ยมึงยังไม่สุดอ่ะมึงยังไม่สุดว่ะ มึงยังไม่สุดว่ะเออ มึงเอารถยนต์อ่ะขึ้นเลยมึงเอารถยนต์ขึ้นเลยมึงสุดเนี่ยกระบะเนี่ยกระบะเนี่ย กระบะเนี่ยได้กระบะได้กระบะได้เนี่ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะกระบะเปล่า นี่นี่กระบะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เออตายตายตายกระบะตาย มึงเอากระบะเหินเหินขึ้นไปเลย วันว่างได้ทุกรถ เออวันว่างได้ทุกรถโชว์โชว์หน่อยวันว่างรุ่นหนึ่ง เฮ้ยนี่ไงรถรถมึงอยู่นี่เนี่ยรถมึงอยู่นี่เนี่ย เออ
เออนั่นแหละกำลังไปเอา
เออแต่เอากระบะดิเอากระบะดิเออมันต้องสุดดิวะมันต้องขึ้นได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปรอเดี๋ยวกูขึ้นไปรอ มึงขึ้นมาหากูแล้วกัน โอ้โห ยางคันนี้ยางดีคันนี้ยางดี เฮ้ยมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปรอเดี๋ยวกูขึ้นไปรอ เออ วันว่างคือวันว่างพรุ่งนี้ไม่ว่าง เชียร์บิดรอบนี้ไม่ได้ว่ะรอบนี้ เออดูดิดูดิกระบะเขาขึ้นมาได้ป่ะเฮ้ยมันต้องสุด <laughs> เฮ้ยกระบะขึ้นไม่ได้เลยอ๋อล้อมันหายว่าแล้วทำไมมันขึ้นไม่ได้ ล้อหายล้อหาย โอ้โหมึงเห็นมึงเห็นตรงสะพานเล็กปะ เดี๋ยวกูจัดให้เลยกูข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย อืม ว่างๆคือว่างๆนะฮะ เงี้ยนะสุดปะล่ะมึงมึงไปเอารถมึงขึ้นมาแบงแบงรถมึงขึ้นมามาเทียบคู่กูไปคนละฝั่งไปคนละฝั่งไปเดี๋ยวยกล้อเต็มระบบเดี๋ยวยกล้อเต็มระบบเออ ยกบนเนี้ยยกบนเนี้ยมันต้องสุดนะยกบนเนี้ยเออ ยกล้อบนเนี้ยเออต้องสุดขุดหมาสันดานหมาด้วยนะ วาจาไม่สุภาพก็ขอโทษมาในที่นี้ด้วยเออ ไปไปเอาเอารถมึงมานี่ไอ้เหี้ยตำรวจมันจับมึงไม่ได้หรอกเพราะมึงอยู่บนเนี้ย ไปไปกูรอกูรอเทลสโมกรุ่นหนึ่งมึงขึ้นมึงขึ้นริมนู้นนะมึงขึ้นได้ปะ เออเหี้ยนั่นโดดลงไปไหม เออขึ้นได้ขึ้นได้มันต้องสุดมันต้องสุดเออได้ได้ได้เออเอ้ย
เออไหลไหลไหล
รอดไปเนี่ยรอดไปเนี่ยเอ้ยชายหาดนะชายหาดนะ
มันไม่ใช่วิบากใช่ไหมขึ้นยากว่ะ
เออเออขึ้นได้มึงขึ้นได้ทุกรุ่นมันมากๆระดับเรากระบะยังเกือบขึ้นได้เลย เออ เออขึ้นได้เออนั่นแหละนั่นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยกยกล้อไปไปตรงหัวมุมนี่ได้เปล่า ไหวเปล่าเออ
ผมว่าไงวะ
<laughs> เสียวอ่ะนะมึงมึงยกแค่ถึงหัวมุมไม่ให้ตกกับกูให้มึงรุ่นหนึ่งเลย
ผมว่าไงวะ
ให้มึงรุ่นหนึ่งเลยห้ามตกนะมึงตกมึงไม่ได้รุ่นหนึ่งนะ เออไอ้กูให้มึงยกล้อไว้ไม่ใช่แม่ง มึงยกล้อมึงยกล้อมึงดูเนี่ยมึงดูตัวอย่างมึงดูตัวอย่าง มึงดูตัวอย่างมึงมองก่อนมึงมองก่อนเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวอย่างเนี่ยมึงยกล้อห้ามตกแบบเนี้ยอืม ไอ้เหี้ยแต่แต่แต่กูตกไงแต่กูตกไงมึงมึงต้องทำได้ดิมึงรุ่นหนึ่งเออ
นี่ไงตัวอย่าง
มึงรุ่นหนึ่งไง รุ่นหนึ่งทำได้แน่นอน เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวกูดันนะเดี๋ยวกูดันเดี๋ยวกูดันไป เดี๋ยวกูดันนะ เออไปไปไปดูว่าว่างไปยกยกไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละกูให้มึงรุ่นหนึ่งมึงไอ้มึงอยู่บนนั้นกูให้มึงรุ่นหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยตกน้ำรอดอยู่รอดอยู่น้ำน้ำไม่เข้าท่อมึงโดนโดนรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
ไม่ผ่านแล้ว
เหี้ยวัดวัดที่เล่นแล้ววัดที่เล่น รุ่นหนึ่งมึงขึ้นมึงขึ้นมาถ่ายรูปกับกูมึงขึ้นมาถ่ายรูปกู เนี่ยเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย รถกูสัตว์นิดเดียว
ได้ปะ
เอ้ยเอ้ยน้ำเข้าเครื่องไอ้สัตว์รถกูมาว่างจบเดี๋ยวกูเผาแม่งเลยสัตว์กูเผาแม่งเลยสัตว์
อ้าวเอายังยังกูยัง
เฮ้ยมึงมึงมึงชนมึงชนมึงเอารถยนต์มาชนดิเผื่อมันขึ้นมันขับได้ มึงเอารถยนต์มาชนดิกูดิ ไอ้เหี้ยแม่งกูจะเผาเราวันว่างๆไอ้สัตว์รวยจัดไปเดี๋ยวกูเอารถยนต์เอารถยนต์มาดันแม่งกัน เอาไอ้เหี้ยมึงดันลงไปทำไมวะเดี๋ยวงั้นให้จอดกันกูเผาแม่งเลยกูเผาเลยเอ้ยไปไปให้กูเผากันไปให้กูเผากัน
อ้าวไอ้เหี้ย
กูอยากเผารถว่ะ เออเผาแม่งเลยไอ้สัตว์เออตรงนี้แหละเดี๋ยวกูปาปากัน เอ้ยไม่ใช่เผารถมึงเดี๋ยวกูเผารถกูไอ้สัตว์ เดี๋ยววะ เออติดปะ
ไม่ติด
อืมไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะเผาโซนเนี่ยเผาแม่งนั้นแล้วกันไอ้สัตว์ โอ้โหว่างๆไอ้สัตว์เอ้ย ยิงยิงแม่งเลยเออไปไปไปหารถใหม่หารถใหม่ โอ้โหว่างๆเดี๋ยวมึงเหอะมึงขึ้นสะพานกับกูไปมึงขึ้นสะพานกูไปไอ้เหี้ยตั้งแต่ทำมันว่างสัตว์เดี๋ยวรถหลายคันเออต้องสุดต้องสุด ว่างว่างว่างมีว่างมีว่าง เออมึงเห็นกูมองปะ เออมึงเหินเหินคู่เลยเมื่อกี้เหินคนเดียวได้เออไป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 ไอ้เหี้ยขารับขา เอ้ยไม่ได้หรอไม่ได้
แรงไม่พอ
เออว่าว่ามึงทำอะไรบ้าๆวะเดี๋ยวเจอวิบากดักดักเอาแม่งเลยสัตว์เจอวิบากของมึง เจอวิบากของมึงเออว่าง เออขึ้นขึ้นขึ้นมึงไต่ไปนู่นได้คือคือไว้มึงรุ่นหนึ่งไง ตอนสองนะเออเอาเลยเอาเลยวันว่างวันว่างวันว่างเออวันว่างวันว่าง ไอ้เหี้ยจบไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เออไอ้สัตว์มึงเอารถขึ้นมาเลยโอ้โหคลิปนี้ก็ต้องน่าจะจบเข้านี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวขอเรียก
นั่งจุ่มเลย
ขออนุญาตไปเอารถขึ้นเนี่ยนะเออขออนุญาตไปเอารถขึ้นหน่อยนะไอ้สัตว์เอารถขึ้นก่อนเอารถขึ้นก่อน เผาเป็น Ghost Rider ไอ้สัตว์เผาเป็น Ghost Rider สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอืมเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะไป
วันว่างๆ
วันว่างๆ